ครับผมก็นะครับสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับกับผมแอปเปิล นะครับรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่แปดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะหาข้อมูลกันแล้วบางคนก็อาจจะพักผ่อนบางคนก็ยังไม่หานะครับแต่วันนี้กับผมแอปเปิลนะครับมีชุดเด็ดเลขสามตัวนะครับสามตัวตรงให้กับสมาชิกเอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับหลายคนที่ติดตามนะครับในส่วนของตัวเลข ยังไงครับผมแอดเปิลฝากด้วยนะครับผมสมาชิกท่านไหนที่ต้องการอยากจะพูดคุยหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับ แอท เอ พี เจ็ด เข้ามาเลยนะครับที่ช่องทางนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบเนาะสอบถามได้นะครับเข้าแอดเข้ามา นะครับเดี๋ยวจะเริ่มส่งหวยให้วันที่สิบ อีกไม่กี่วันแล้วส่วนสมาชิก วี ไอ พี เนี่ยนะครับก็รับไปแล้วส่วนล่าง นะครับส่วนบนเนี่ยยังขออีกนิดนึงนะครับให้มันเน้นๆไปเลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับผม อ่าสุดหวยเริ่มตั้งแต่ใกล้ๆนี่ก็คือหนึ่งสามสอง นะครับหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะครับก็จะวางไว้ที่สามงวดนะครับก็อย่างเช่น นะครับหนึ่ง สามสอง นะครับเก้าศูนย์สามและสองตัวล่างก็คือเลขเก้าเก้าผมบอกเลยว่าเลขชุดนี้เนี่ย นะครับผม คือมันมันคือมันใช่อ่ะ นะครับนะ ทำไมถึงบอกว่าใช่เพราะว่าตัวเลขเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเลขที่ คืออยู่สังเกตดูนะครับจะให้ไล่ตั้งแต่ปีไหนก็ช่างนะครับตัวเลขมันจะอยู่อยู่ในบริเวณนี้แหละ นะของงวดต่องวดสังเกตดูมันต้องอยู่ตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งตัวเด่นนะครับอย่างเช่นตัวหลักร้อยเนี่ยนะหลักร้อย Apple ใช้ตัวหลัก หมื่น ใช้บวกกับตัว หลักหน่วยเห็นไหมครับหน่วยคือหน่วยหมื่นคือหมื่นเห็นไหมครับก็อยู่แค่นี้อย่างเช่นสามนะครับหมวดสามเป็นหก หกบวกหกนะครับเป็นสิบสองเห็นไหมครับถ้าเป็นสิบสองในส่วนของสิบสองเนี่ยนะครับเราก็ใส่เลขสองไปเลยในเมื่อเราคำนวณได้ไงก็ใส่อย่างนั้น นี่ เห็นไหมครับ ให้เราใส่เลขสองทีนี้ นะครับหลักสิบเหรอครับบางคนถามว่าหลักสิบเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ายากมากเปิ้ลยากยากครับยากเพราะหลักสิบเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคงที่แล้วก็ รู้สึกว่าจะยาวเลย ถ้าเวลาเขาเริ่มคงที่แล้วอะนะครับในส่วนของตัว หลักสิบ อ่ะทีนี้ นะครับหลักสิบเนี่ย Apple นะครับใช้ในส่วนของตัวเลขนะครับหลักสิบเนี่ยคือใช้ ยังไง นะครับและคำนวณยังไง ใช่ไหมครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมานะครับบอกวิธีให้กับ เอฟ ซี ท่านด้วย นะครับซึ่งเลขชุดนี้เนี่ย นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าสามารถที่จะ นำไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับหลังจากที่ทุกคนดูคลิปเสร็จ นะครับดูคลิปนี้เสร็จเนาะ อืม สำหรับตัวเลขนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ซึ่งมันเป็นสูตรเก่านะบางครั้งเนี่ยผมก็อาจจะหาไม่เจอ แต่เนื่องด้วยว่านะครับ ไม่มีใคร นี่เลยนะครับอ่ะทีนี้ เราได้หลักร้อยแล้วใช่ไหมครับเราไปดูกันที่หลักสิบ <coughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หลักสิบหลักสิบเนี่ยเราจะคำนวณกันยังไงเอ่ยนะครับไปดูกันครับ ใช้นะครับในส่วนของตัว หลัก นะครับก็คือตัวหลักแสนใช้บวกกับตัวหลักสิบ จากนั้นนะครับให้ใช้ตัว หลักสิบเหมือนกันหกบวกอ่าเก้าบวกเก้านะครับผมเป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปด คงที่เท่ากับยี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับอ่าทีนี้มาดูหลักหน่วย หลักหน่วยง่ายๆเลยนะครับใช้ตัวสิบหน่วยหน้าหน้าหลังเลยก็คือเก้าบวกสามเป็น สิบสองหางเดียวโล่งจ้งนะครับก็คือสองเจ็ดสอง ไปลอตเตอรี่เราเห็นไหมครับงวดที่หนึ่ง ผลที่ได้นะครับก็คือสองเจ็ดสองนะครับจากนั้นนะครับเราไปไล่ต่อเลยงวดที่สองเนี่ย หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสองถ้ามันมาตามสูตรนี้ถือว่ามันก็ ต้องดูก่อนว่านะครับเลขเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันไหมนะครับใกล้เคียงกับตัวที่เขาออกอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวเลขจะไม่หนีห่างแน่นอน นะครับตัวเลขจะไม่หนีห่างแน่นอนนะครับ อ่ะ ไปดูครับงวดที่สองนะครับวิธีคิดคำนวณนะครับก็คือสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดใส่เลขแปดตัวเดียวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับง่ายๆและที่นี่ส่วนของตัวหลักสิบนะครับก็คือเจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบห้า นะครับผมสิบห้า บวก ศูนย์ได้สิบห้านะครับผมสิบห้า บวกแปดตัวนี้ไม่ได้นะครับถ้าตัวนี้อ่าผมลืมบอก ทีนี้เนี่ยให้บวกเจ็ดตั้งแต่งวดนี้เลยก็ได้แต่ทีนี้ถ้าสมมติบวกบวกแปดก็สามารถที่จะลดแต้ม ได้ไปได้เลยฉะนั้นหลักสิบเว้นไว้ก่อนนะครับมันจะมีแปดกับเจ็ดบวกกันอยู่ อ่าทีนี้มาดูหลักหน่วยกันก่อนนะครับหลักหน่วยง่ายๆเลยก็คือสองบวกศูนย์ ได้สอง ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันได้เจ็ดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ลองดูนะครับกับสูตรเก่าของเราที่เจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยก็เป็นสิบสี่อยู่แล้วใช่ไหมครับสิบสี่บวกหนึ่งก็เป็นสิบห้า ทีนี้เนี่ยนะครับสิบห้า นะครับบวกเก้า ไม่เกี่ยวทีนี้สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกแปด เท่ากับยี่สิบสามแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเราจะ ลด จากแปดเป็นเจ็ดนะแล้วทีนี้หลักสิบเราจะได้แค่สองตัวทีนี้อ่ะ อย่างเช่นนะครับหนึ่งบวกสี่เนี่ยเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ในห้านะครับและห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับก็ใส่เลขหนึ่ง ทีนี้เพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขสอง นะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อเผื่อตัวไอ้ที่จะมาข้างหลังด้วย ทีนี้คำว่าสองนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มอีกทีนะครับเอาเน้นๆเลยก็คือ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับนี่สรุปแล้วคือหลักสิบบวกเจ็ดนะ ส่วนหลักร้อยยังอยู่คงที่อยู่ครับ สองหกสี่ นะครับแปด เจ็ดสองแล้วก็ อ่ะสามศูนย์นะครับสองหกสี่แปดเจ็ด สองแล้วก็สามศูนย์นะครับเลขหางเดียว คำนวณหลักหน่วยก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับผมนี่มันง่ายๆเองเนี่ยหลักหน่วยจำได้เลยว่านะครับใช้สิบหน่วยนะครับก็คือ สิบล่างหน่วยบนนะครับสองบวกสามก็เป็นห้าใส่ไปครับ จากนั้นนะครับหลักสิบเนี่ย นะครับเราจะบวกเจ็ดอยู่แล้วนะครับสอง นะครับบวกสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกนะครับผมเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด นะครับเป็นสิบเก้าใส่เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบ เอาแล้วนะครับมาดูหลักร้อยอย่างนี้ หลักร้อยนะครับสอง สี่ หก นะครับหกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ นะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า นะครับยี่สิบสามบวกเก้าเท่ากับอ่าสามสิบสองเห็นไหมครับหลักร้อยยอมรับว่ามันเป็น คือมันหยุดเดินนะครับหยุดเดินจริงๆนี่มันเป็นสูตรเก่าใช่ไหม นะครับอ่ะทีนี้ ถ้าจับคู่เนี่ยมันจะได้ที่สอง เก้าห้าและสอง ศูนย์ห้าก็คือเป็นตัวกันแน่นอนนะครับเพิ่มไปหนึ่งแต้มแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยคำว่าการเล่นหวยยังไงเราก็ต้องตัดเล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ถือว่าโอเคอยู่มันเข้ายังเข้าอยู่สองตัวที่ศูนย์ห้าเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ เอาละทีนี้ นะครับในเมื่อศูนย์ห้ามันเข้าอยู่เราก็ต้องตามต่ออย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องเอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ เก้า สอง สอง นะครับหก ศูนย์ห้าแต่ถ้าหลักร้อยอยากได้จริงๆนะถ้าถ้าเมื่อกี้มันได้สองอยู่แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะเพิ่มไปสี่ สี่แต้ม ก็ยังไม่มีปัญหานะครับเพิ่มได้นะครับ หนึ่งหก เก้าสองสองหก ศูนย์ห้าและหนึ่งหกมาครับมาลุ้นกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับผมคิดว่าแม่นเลยแหละถึงมันจะเยอะแต่จริงๆให้เน้นที่แถวนี้แถวเดียวนะครับ สอง บวกสองเป็นสี่ สี่บวกสิบเป็นสิบสี่มาแล้วครับง่ายๆเลยครับหลักร้อย นะครับหลักร้อยใช้ตัวนี้ของผมก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้แบบตัวเดิมก็ได้ถ้าใช้ตัวเดิมเนี่ยอาจถ้าเป็นสูตรของผมแล้วก็คือตัวนี้มันได้แน่นอนอย่างเงี้ยหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่ นะเท่ากับสิบหก สิบหกเห็นไหมครับมันใช้ใช้สูตรนี้ได้แน่นอนของผมแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะใช้สูตรเขาทีนี้หลักร้อยเนี่ย นะครับใช้สูตรของเขาก็ อืม หลักร้อยใช้สูตรของเขาจะที่สองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้านะครับเป็นเก้าจากนั้นนะครับเก้าบวก หนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับหลักร้อยเนี่ยเอาของผมเลยดีกว่าชัวร์ๆเลยนะครับผมอย่างเช่น สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองผ่านนะครับและงวดถัดมานะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดผ่านนะครับและถัดไปนะครับผมในงวดล่าสุดครับก็คือหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสี่ นะครับเป็นหกผ่านเห็นไหมครับและงวดนี้นะครับหลักร้อยของเรานะครับก็คือสองบวกสองเป็นสี่นะครับ สี่บวกสิบเป็นสิบสี่นะครับก็ใส่เลขสี่หลักร้อยทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักสิบทีนี้ นะครับหลักสิบก็เก้า นะครับบวกศูนย์สองครั้งได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เอาแล้วนะครับหลักหน่วย ห้าบวกหนึ่งนะครับก็เป็นหก เอาละทีนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มตัวนี้ ถ้าเพิ่มขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขเจ็ดแต่ถ้าเราจะลดถอยหลังก็ได้เป็นเลขห้า นะขึ้นอยู่กับเพื่อนนะแต่ทีนี้สูตรมันมาแบบนี้ที่สี่ แปด หกและ เก้า และสี่ เก้า หกเนี่ยมันจะอยู่เงี้ยนะครับก็คือสี่ แปด หกกับสี่ เก้า หกนะ นี่ครับ คือถ่ายไล่ไงมันก็ได้ไล่ได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับเนี่ยสูตรจริงๆแล้วสูตรนี้เนี่ยมาแน่นะครับผมว่ามาแน่ นะครับยังไงก็มาเพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ คือมันออกมาจาก ง่ายๆเลยคือออกมาจากตัวเลขที่แบบว่า ออกจากสูตรที่ของรางวัลนะนะครับมันเป็นของรางวัล อ่าเดี๋ยวผมจะทำเขียนแผ่นใหม่ให้นะครับเอาแบบสวยๆก็ได้นะครับเผื่อทุกท่านอยากจะเรียนรู้เรื่องสูตรนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง ห้านะครับ สอง เจ็ด สองและก็อ่าศูนย์ เก้า แต่มันก็ไม่เสียหายนะครับแค่ห่างเดียวนะครับเพราะว่าผม นะครับคิดว่าแต่ถ้าเรานี่ได้จริงๆมันก็ไม่น่าอ่านั่นเยอะเนาะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดเห็นไหมครับสูตรง่าย และทีนี้หลักสิบนะครับก็คือ หลักสิบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกจะเอาแบบไหนนะครับหลักสิบอ่ะผมเอาง่ายๆเลยก็ได้นะครับหลักสิบเอาแบบง่ายๆเลยนะครับง่ายก็คือง่ายมา หลักสิบนะครับ เอ่อสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้านะครับเป็น เจ็ด หลักหน่วยนะครับสองบวกศูนย์ได้ สองฟาดมันหางเดียวครับที่ แปดเจ็ดสอง นะครับ ง่ายๆเลยนะครับแต่ก็เข้าจริงนะครับอ่ะ ถัดมานะครับจากที่หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสองนะครับในงวดถัดมานะครับก็คือ สองหกสี่ แปดเจ็ดสอง นะครับและก็ สามศูนย์ จริงๆแล้วผมลืมเอาอีกงวดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วแหละนะครับก็คงจะ รู้ว่าเข้าแน่นอนนะครับว่าในส่วนของงวดก่อนหน้านี้นะครับก็คือ แต่นี่มัน ผมทำให้ใหม่ครับจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับอ่ะหลักร้อยครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่นะครับสิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหกอ่าสิบหกใส่เลขหกครับ หลักสิบครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้านะครับเป็น สิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับแล้วก็สองบวกสามเท่าไหร่ครับ นี่ไงครับก็หางเดียวเน้นๆเลยเห็นไหมครับ หกศูนย์ห้างวดนี้งวดประจำวันที่สิบหก กคนะครับเรามาลุ้นกันที่ เก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า นะครับสองตัวล่างก็คือเลขหนึ่งหก เก้า สอง สอง หก อ่าศูนย์ ห้าและหนึ่ง หกนั่นเองนะครับไปดูหลักร้อยได้เลยนะครับผมหลักร้อยก็คือสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่มานะครับหนึ่งตัว หลักสิบนะครับผมห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดมาแล้วหนึ่งตัว จากนั้นนะครับผมห้าบวกหนึ่งเป็นหกผมให้หางเดียวที่ สี่ หนึ่ง หก เอาละผมเล่นได้เลยว่าต้องอั้นนะครับใกล้วันนี้อั้นแน่นอนนะครับกับชุดนี้สูตรนี้นะครับ อ่ะละแอดเปิ้ลไปแล้วนะนะครับผมนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะเพราะว่า ตัวเลขเนี่ย นะครับถ้าเราคำนวณเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตดูว่านะครับคือหนึ่งแหละ นะครับอย่าให้มันหนีห่างกันเยอะอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมแปดเจ็ดสองมันก็จะอยู่ในปนเปื้อนอยู่ในลักษณะนี้และอย่างนี้มีโอกาสไหมมีนะครับก็คือหกศูนย์ห้าก็จะเป็น ศูนย์ห้าวันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งหกหรือไม่นะครับเอาละสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วนะครับผมให้ห่างเดียวไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของชุดไหนนั้นสำหรับติดตามได้เลยฝากกดไลค์และกดติดตาม Apple ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้าเด็ดเน้นแน่นอนนะครับสูตรทุกสูตรจะลงเนี่ยก็ต้องคัดได้เหมือนกันแต่จะเทียบหรือไม่เทียบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ